สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gingerhair ARPG ครับ วันนี้เอาคอนเทนต์ Diablo 4 มาฝากนะครับ ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับ Initree นะครับ แล้วก็บริษัทไทยนะครับ ที่นะครับแจกโค้ดนะครับแพ็ค Warcraft 2 Bundle มาให้เราสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าแพ็คนี้คืออะไรนะครับ กดเข้าไปที่ตัว P ในช็อปนะครับหรือถ้าเล่นในคอนโซลก็ปุ่มเปิดช็อปธรรมดานะครับ เซตที่มี Lich King Illidan แล้วก็ Jaina เนี่ยนะครับทั้ง 3 ตัวเนี่ยนะครับเรียกว่าเซต Warcraft Bundle 2 ทีนี้ทาง Initree เนี่ยก็แจกโค้ดมาให้ผม 1 อัตรานะครับ ผมก็คิดว่าเอ๊ะผมจะใช้เองแล้วเอาทุกชุดไปเก็บไว้คนเดียว หรือว่าจะเอามาแจกคนดูดีคำตอบก็คือเราแจกคนดูดีกว่านะครับ แต่ว่านะถ้าจะสุ่มผู้โชคดีเลยมันก็ง่ายไปนะ ทั้งแพ็คนี่จริงๆ 5 ชุดราคาค่อนข้างสูงมูลค่าค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะต้องมากระตุ้นผู้เล่นกันหน่อยนะครับในช่วงที่ Diablo 4 ซีซั่น6นะครับมันอยู่ในช่วงกลางซีซั่นและหลายๆคนก็เริ่มเบื่อกับ Spiritborn นะครับหรือว่าท้อกับการดันคอนเทนต์โดยไม่มีเป้าหมายไม่มีรางวัลนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยถ้าใครอยากร่วมสนุกลุ้นรับแพ็คนี้นะครับแล้วมีรางวัลอื่นด้วย ติดตามจนจบคลิปนะครับอธิบายขั้นตอนต่างๆว่าทำอย่างไร ทีนี้ผมขอแนะนำเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งให้ทุกคนดูกันนะครับเป็นหนึ่งเว็บไซต์ที่ผมคิดว่าคนไทยส่วนมากยังค่อนข้างไม่ได้ใช้ประโยชน์มากเท่าที่ควรนะครับมันคือเว็บ helltides.com นะครับ /pit เมื่อก่อนเว็บนี้เนี่ยมันเอาไว้ดูกล่อง Helltide ว่ากล่องไหนอยู่ตรงไหน แต่เดี๋ยวนี้มันมีสัญลักษณ์ขึ้นแล้ว คนก็เลยใช้งานเว็บนี้น้อยลง แต่หารู้ไหมว่าณปัจจุบันครับผู้เล่น Diablo 4 ส่วนมากนะครับทั้ง Content Creator ดังๆนะมีชื่อทุกคนนะในนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นSorcerer ที่ดังที่สุดในเกมนะครับอย่างเมคุนะใช่ไหมนะครับเมคุนะอยู่ไหนเดี๋ยวนะปิด Necro ไปก่อนโทษทีอย่างเมคุนะอย่างร็อก2628นะครับหลายๆคน submit run เข้ามาในเว็บนี้ทั้งนั้นนะครับทีนี้มันเอาไว้ดูอะไร มันเอาไว้ดูว่า meta ของแต่ละคลาสปัจจุบันเป็นอย่างไร แน่นอนครับ มันจะเอา Pit run นะครับที่สำเร็จ run จนจบภายในระยะเวลา 15 นาที และนะครับเงื่อนไขคืออัดวิดีโอเป็นคลิปไว้ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยเพื่อพิสูจว่าไม่ได้โกง ไม่ได้มีคนช่วยนะครับและมากไปกว่านั้นเราสามารถตรวจเช็คของนะครับเช็ค skill ที่เขาใช้สำหรับหลายคนที่เป็น content creator เขาก็จะแปะบิลของเขาไว้ข้างหลังเลย เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้เล่นที่อยากดัน Pit นะครับไม่รู้ว่าคลาสแต่ละคลาส meta คืออะไร ก็ไปดูสิว่าในที่หนึ่งของแต่ละคลาสนะครับเขาเล่นด้วย skill อะไรกัน ปัญหาก็คือตอนนี้ bug ในเกมเกี่ยวกับ Spiritborn มันเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราเปิด ranking ของ Spiritborn เข้ามาด้วยก็จะเห็น Pit ชั้นที่สูงที่สุดคือ 150 ทีนี้เราลองมาดูคลาสอื่นนะครับ ถึงแม้คลาสอื่นบางคลาสก็มี bug อยู่ แต่ Pit ชั้นที่สูงที่สุดเนี่ยตอนนี้ Sorcerer 121 นะครับ Necromancer 120 Barbarian 118 นะครับ Rogue 113 แล้วก็ Druid 108 เหล่านี้คือ run ที่ได้รับการพิสูจแล้วว่าไม่ได้โกงนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการให้คนอื่นตีให้แล้วจบ 150 หรือยืนตี 150 5 ชั่วโมงแล้วก็บอกว่าจบ 150 พวกนั้นเราจะไม่นับนะครับ ทีนี้สิ่งที่ผม รู้สึกก็คือรู้สึกว่าคนเข้าถึงเว็บนี้นะครับ โดยเฉพาะฝั่งคนไทยค่อนข้างน้อย รู้ได้ไง ก็เพราะว่าผมเป็นหนึ่งคนที่ push Necromancer อยู่นะครับ นี้พอเราเข้ามาดูในฝั่งของ Necromancer เนี่ยชั้นที่สูงที่สุดที่คนจบได้นะครับ เป็นอากิฮะมาจากจีนอยู่ที่ชั้น 120 ลากลงมานะ ถึงผมเนี่ยผมจบแค่ชั้น 110 นะครับ ไม่มีคนไทยเลย ไม่มีคนไทยเลย หรืออย่างน้อยคนไทยที่ submit ก็ไม่ได้โชว์ธงว่ามาจากไทยใช่ปะก็รู้สึกว่า community เราแข็งแกร่งกว่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกัน เงื่อนไขสำหรับคนที่อยากร่วมรับรางวัลนะครับสำหรับคนที่อยากร่วมรับรางวัลนะคือคุณจะต้องเล่นคลาสอื่นที่ไม่ใช่ Spiritborn และผ่าน Pit ชั้นต่อไปนี้ โดยที่ได้รับการ approve นะครับหรือการยอมรับจากเว็บไซต์เมื่อสักครู่นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่าผ่านจริงนะครับ โดยที่ นั่งคิดมาแล้วนะครับเพื่อความแฟร์แต่ละคลาสเก่งไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นชั้นที่จะต้องผ่านของแต่ละคลาสก็ไม่เท่ากัน รายละเอียดเยอะนิดนึงนะครับ แต่เพื่อของฟรีผมว่าทำเถอะแล้วก็เป็นการร่วมสนุกในระหว่างช่วงที่ซีซั่นมันกำลัง จางๆเนาะเรามาดูกันนะครับ ผมรู้สึกว่า Necromancer คือคลาสที่แข็งแกร่งที่สุดตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้น Necromancer ผมขอให้เป็น Pit ชั้น 104 ขึ้นไป Sorcerer Pit 103 ขึ้นไป Rogue Pit 103 ขึ้นไป Barbarian 102 ขึ้นไป Druid 100 ขึ้นไป Softcore หรือ Hardcore ก็ได้นะครับ เงื่อนไขแรก ลง Pit ชั้นเหล่านี้ อัดวิดีโอตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ เงื่อนไขที่ 2 กลับเข้าไปที่เว็บเมื่อกี้นะครับ เงื่อนไขที่ 2 กลับเข้าไปที่เว็บเมื่อกี้นะครับ มันจะมีปุ่ม submit run นะครับ หรือส่ง run ไปตรวจสอบนะเรากดปุ่มนี้นะครับ และใส่ข้อมูลนะวิดีโอหลังจากอัดมาแล้วเนี่ยอัปโหลดลง Channel YouTube ของตัวเอง หรือเว็บฝากวิดีโออะไรก็ได้นะครับ เอาลิงก์มาใส่ตรงนี้ นะครับ เอาลิงก์มาใส่ตรงนี้นะใส่ชื่อผู้เล่นนะอย่างผมก็ใส่ Ginger Hair นะครับ เลือกคลาสที่ตัวเองใช้รัน Necromancer สมมุติ นะครับอ่ะมันต้องมี วิดีโอด้วยนะสมมุติผม จะ อ่ะ มีวิดีโอลิงก์ไปนะครับบิวไม่ต้องใส่ country นะครับ ต้องใส่ นะต้องใส่ว่าไทยเท่านั้นนะครับ คุณจะไม่ใช่คนไทยก็ได้ แต่สุดท้ายเราต้องคุยกัน ถ้าคุณไม่ใช่คนไทยผมก็รู้อยู่ดีว่าคุณไม่ใช่คนไทยนะครับ ด้วยความที่ Inittree ผมไม่ได้เหยียดเชื้อชาตินะครับ แต่ Inittree เขาแจกมาเพื่อจงใจให้แจก community คนไทย เพราะฉะนั้นรบกวนว่าต้องเป็นคนไทย นั่นคือเงื่อนไขเกี่ยวกับการ submit นะครับ ถ้า run ได้รับการ approve นะหลังจากอัปโหลดไปแล้วเนี่ยอาจจะ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะครับ กว่าทางเว็บไซต์เขาจะตรวจสอบ ถ้าตรวจสอบแล้วชื่อคุณก็จะขึ้นอยู่ใน rank นะครับ แล้วพอชื่อขึ้นใน rank แล้วเนี่ยนะครับ ผมจะสามารถเข้าไปดูได้ว่าบิวคุณ run จริงหรือเปล่านะครับไปก๊อปวิดีโอคนอื่นมาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะครับอย่างเช่น ถ้าผมเห็นชื่อตัวเองอยู่ตรงนี้ใช่ไหม110 ผมสามารถกดเข้าไปดูนะครับ ได้ว่าตอนคุณลงเนี่ยคุณลงจริงหรือเปล่า นะ สิ่งที่ต้องทำหลังจากนั้นนะครับ ก็คือ มันก็จะเด้งมาที่ลิงก์วิดีโอของคุณนะขอให้ตั้งชื่อวิดีโอด้วย format นี้นะครับ Gingerhair Challenge by นะครับ เช่น Gingerhair Challenge by 9A นะครับ ชื่อคลาส Pit ชั้นที่ลงนะครับ ถ้าผมตรวจสอบแล้วทำครบเงื่อนไข คุณก็จะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลนะครับ3รางวัลในรางวัลแรกอย่างที่บอกเป็นเซต Warcraft Ultimate Bundle นะครับ ชุดสำหรับ Warcraft เซต2น่าจะทั้ง 5 ชุดไม่แน่ใจว่าได้สัตว์ เสือ น้ำเงินแดงด้วยไหม แต่ไอ้ค่าคลาสเนี่ยได้แน่นอนนะครับ แล้วก็รางวัลที่ 2 กับ 3 เนี่ยจะเป็น ตัวของ เครดิตใน Battle.net นะครับ ก็เป็น Silver นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นส่งเป็น gift card เป็น gift ไปให้ใน Battle.net นะครับ เพื่อจะเอาไปซื้อของไปซื้อ Battle Pass ไปซื้อชุดอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นมูลค่าไม่มากนะครับ แต่ก็ถือว่ามีรางวัลปลอบใจสำหรับคนที่เข้ามาร่วมสนุกนะครับ รายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับเงื่อนไข ผมจะเขียนไว้ข้างล่าง เป็นอธิบายเป็นตัวหนังสืออีกทีนะครับ โดยที่นะตั้งแต่คุณเห็นคลิปนี้นะครับ คุณเริ่มรันได้เลยนะครับ Submit run เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งลิงก์นะครับ คลิปยืนยันนะชื่อตัวละครไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้ใน YouTube เราจะสงวนสิทธิ์จับรางวัลเฉพาะคนที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้เท่านั้นนะครับ คอมเมนต์ชื่อตัวละครที่ใช้อัปโหลดบนเว็บนะครับ แปะลิงก์วิดีโอนะครับ แล้วก็บอกรายละเอียดทั้งหมดไว้ใต้คลิปเลยนะ ทีนี้ run นี้ก็จะให้เวลาเก็บบิวกันสักพักหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมจะนะครับ เช็คนะผู้มีสิทธิ์วันที่ 11 เดือน 11 นะครับ วันที่ 11 เดือน 11 เนี่ยจะเช็ครายละเอียดว่าแต่ละคนที่ส่งมาทำตามเงื่อนไขหรือเปล่า ถ้าใครยังไม่ถูกผมจะติดต่อกลับไปใน YouTube เท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมาใน Facebook ไม่ส่งมาใน ช่องทางอื่น ไม่ส่งมาใน Facebook ส่วนตัว ไม่ส่งมาใน Facebook Page นะครับ เราจะได้มีหลักฐานนะครับ YouTube คลิปนี้เท่าที่ดูอยู่เท่านั้นนะครับ แล้วก็ยังไงเปิด notification ไว้ด้วย จะได้เวลามีติดต่อกลับไปเผื่อว่าตั้งชื่อคลิปไม่ตรงหรือว่ารันไม่ผ่านนะครับ ผมจะได้เช็คได้ และเดี๋ยววันที่ 12 เดือน 11 เรามาจับรางวัลกันนะ วันนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ ขอบคุณ Initree นะ แล้วก็บริษัทด้วยนะครับ ที่สปอนเซอร์แพ็คดีๆ มาให้ผู้เล่น Diablo 4ในประเทศไทยวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ